อันนี้คือเด็กดื้อนะคะ
เอาแต่ใจ
ดื้อค่ะ เอาแต่ใจตัวเอง
หนีไม่ต้องหนี ให้เขาเห็นหน้าเด็กคนเนี้ย เด็กคนเนี้ยดื้อ
ดื้อค่ะ นี่จะมุดเข้าไปทำไมแม่อย่าเพิ่งหัวเราะ ไม่ต้องเลย
ไอใหญ่แล้วไอเดี๋ยวได้ทานยา
ดื้อใช่ไหม
เดี๋ยวแปะ
ไม่ร้องแล้วลูกพอแล้วครับ เก่งไม่ได้เก่ง
ไม่หรอกเมื่อกี้นี่เดินไปมองเงาร้องแล้วก็มองเธอ
อ๋อ
แล้วเธอก็ไม่สนใจ
อ้าว ก็ทำงานอยู่เนาะ
อ่าไม่สนใจแต่นี่ก็เลยมา
อ๋อ ผ่าน
เลยพานใหญ่เลย
อ่ะ ออกมาได้อ่ะ
เออก็ไม่เออเลยวันเนี้ย
พฤติกรรมนะคะ ต้องเอาให้ ไม่ได้ตามใจนะคะ
โอ
ที่นี่เลี้ยงไม่ตามใจ
้
อันไหนเล่นไม่ได้ก็ไม่ให้เล่น
เดี๋ยวอ้วกหรอกลูก พอพอแล้ว ร้องพอแล้วเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วกมัมอะไรมัมอะไรมัมอะไรมีอะไรมัมมีอะไรมัมเออลูกกระตา มีอะไรมัมมั่ง มีอะไรมัมมั่ง
ร้องอ่ะไม่มีน้ำตาค่ะ ไม่มีน้ำตา
มีอะไรมัมมั่งอ่ะเช็ดเช็ดขี้มูกโอ้โอ้มีอะไรมัมมั่งง่วง
ไปแปะสติกเกอร์
ตื่นแต่ตี